วิธีสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นง่ายๆในชีวิตของเราค่ะ หลายๆคนที่อยากประสบผลสำเร็จเขาก็คิดว่าคนที่ประสบผลสำเร็จได้ต้องเป็นคนเก่ง อันนี้ไม่จริงล่ะค่ะ คนที่ประสบผลสำเร็จได้คือคนที่ทำอย่างต่อเนื่อง ทำในสิ่งที่เขาต้องการอย่างต่อเนื่องไม่ล้มเลิก เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จได้ โดยในแต่ละวันให้เรานับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ เราทำอะไรสำเร็จบ้าง ให้รู้สึกอินกับสิ่งนั้น รู้สึกมีความสุข รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราทำในการสำเร็จในทุกๆเรื่อง เช่น เราชงกาแฟกินได้สำเร็จ เราทำอาหารได้สำเร็จ เราเดินไปเยี่ยมผู้คน หรือว่าไปให้กำลังใจ ไปส่งกำลังใจได้สำเร็จ เราแบ่งปันความรู้ในทุกๆวันได้สำเร็จ เรารู้สึกภูมิใจ รู้สึกดีใจ หรือเราออมเงินทุกๆวันได้สำเร็จ รู้สึกมันยอดเยี่ยม รู้สึกมีความสุข นั่นแหละค่ะ ความสุขจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะทำอะไร ให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จ ให้คุ้นชินกับความสำเร็จที่เราทำในแต่ละวัน สิ่งนั้นมันจะส่งเสริม มันจะสนับสนุนให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โดยเราตั้งเป้าหมายในชีวิตของเราว่าเราจะทำอะไรให้สำเร็จ แล้วเขียน to do list เขียนรายการที่เราจะทำในทุกๆวัน และเราทำต่อเนื่องทุกวันทุกวัน แล้วรู้สึกถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน สะสมความสำเร็จเล็กๆที่เราทำ มันจะไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในแต่ละเดือนในแต่ละปีค่ะ เราพร้อมหรือยังที่จะประสบผลสำเร็จคะ ใครพร้อมแล้วให้พิมพ์ว่าฉันพร้อมประสบผลสำเร็จ ฉันประสบผลสำเร็จ เราโปรแกรมจิต เราพูดถึงมันบ่อยๆ คิดถึงมันบ่อยๆ ลงมือทำเรื่อยๆ ไม่ล้มเลิก ความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆ อย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่รับฟัง ขอบคุณและครูถาจากเพจครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านทุกคนประสบผลสำเร็จได้อย่างรวดเร็วทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ